สวัสดีครับน้องโบนะฮะแหมวันนี้ใส่ชุดนักเรียนมาด้วยนะฮะแต่ว่ามีเสื้อด้านนอกทับมานะฮะศึกษาที่ไหนนะ ดอนเมืองทหารอากาศบำรุงนะฮะนะครับนะฮะ หนาวใช่ไหมฮะถามจริง อ๋อเดี๋ยวดำนะฮะแหมเป็นกลัวผิวดำ ที่จริงเป็นคนผิวขาวมากเลยฮะนะมากจนไม่รู้จะมากยังไงนะฮะครับนะ โอเคครับนะฮะได้ข่าวว่าใส่แก้มมาครบเดือนแล้ว นะฮะโดยที่ว่าหลอกล่ออาจารย์ใส่หน้ากากไปนะฮะแล้วที่สำคัญคือไปให้ร้านไหนถอดให้นะ ฟิวเจอร์นะฮะฟิวเจอร์บอกว่าให้ทำยังไง ให้หมุนให้หมุนเองนะให้ตัวหมุนเองนะฮะ เอาละครับหมุนให้สรุปแล้วเลยเจ็บเปล่าๆนะไม่ออกนะฮะนะครับมาดูวันนี้พี่แจ็คถอดให้เราว่าเราจะเป็นลักยิ้มมากน้อยแค่ไหนนะฮะตามพี่แจ็คมาครับนะฮะกับสาวสวยคนนี้น้องโบนะฮะผิวขาวปิดผิว โอเค นี่เดี๋ยว นะครับนะอ้าวอ้าปากครับนะฮะครับนะฮะ วิธีถอดร้านของเขานะฮะมันไม่เป็นอย่างที่พี่แจ็คเอาหุบปากครับนะฮะครับนะ เป็นผู้ชายหรือเปล่า เป็นผู้ชายหรือเปล่า นะฮะผู้ชายนะผู้ชายห้ามเสียวครับนะฮะ ขอครีมหน่อยครับ การที่เราเจาะกับพี่นะฮะเราต้องถอดกับพี่ไม่ใช่ถอดร้านอื่นนะฮะอ้าปากครับ เจ็บไหม ไม่เจ็บนะฮะ ถอดอยู่มันจะไปเจ็บได้ไงไม่ได้เจาะนะครับนะฮะครับนะฮะครับนะฮะ ยิ้ม สวยครับนะฮะ ครับ ดูแล้วเราเป็นคนรักษาใช้ได้นะเดี๋ยวพี่จะจับแก้มดูทีว่าเราประเมินเราว่าต้องทำยังไงต่อไปนะฮะ สาเหตุที่พี่ให้ถอดกับพี่นะฮะเพราะว่าเราต้องประเมินหลังจากการถอดไปแล้วนะฮะว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะฮะ ดูคลิปพี่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ นะฮะว่าต้องดูกันยังไงทำต่อไปยังไงนะครับนะฮะใครที่ยังไม่รู้จัก Jack Dorson นะฮะกรุณาดูที่ใน YouTube ด้วยนะครับนะฮะก่อนที่จะทำนะฮะศึกษาให้ดีครับนะฮะครับนะครับอ้าปาก ของเรามี ฝั่งนี้ไม่มีไตนะฮะไม่มีก้อนแข็งฝั่งนี้มีนิดหนึ่งนะฮะที่เหลือคือต้องประคบน้ำอุ่นเกือบร้อนให้พี่ด้วยนะฮะแล้วเราจะแก้มสวยนะฮะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปรักษาสิวให้หายนะ เป็นห่วงเรื่องสิวนะฮะอย่างอื่นไม่เท่าไหร่อ่ะสวยหมดแต่ว่าสิวเยอะเหลือเกินนะฮะนะเป็นในช่วงที่เปลี่ยนฮอร์โมนด้วยนะฮะตอนนี้นะครับ เห็นลักยิ้มเราแล้วพอใจครับนะฮะในส่วนหนึ่งนะฮะ เจ็บไหม ไม่เจ็บนะฮะเดี๋ยวพี่จะให้ดูกระจกครับนะฮะ ครับ ยิ้มครับนะฮะ โอเคนะฮะมันจะอยู่กับเราอีกนะฮะนานแสนนานนะครับนะจนกว่าเราจะเบื่อมันฮะมันถึงจะหายไปนะครับเอาใช้คำนั้นเลยนะฮะครับนะฮะ สรุปแล้วไม่เจ็บเหมือนร้านอื่นเขาทำนะ ฮะฝากน้องๆทางบ้านด้วยนะฮะอย่าถอดให้ร้านอื่นถอดให้นะฮะเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจกันนะฮะให้ดูอีกทีนะฮะ พอใจกันแล้วยิ้มนะฮะพอใจนะฮะสวยนะครับชอบนะฮะ ไม่เจ็บนะครับ ดีใจด้วยครับยิ้มหวานๆครับแล้วบ๊ายบายซะนะครับนะฮะ รักษา